สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ เดือนนี้ก็ครึ่งปีแล้วนะคะ เข้าเดือน 6 มิถุนายนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดดวงประจำเดือน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ รวมถึงถ้าท่านเห็นแพลตฟอร์มไหน ติดตามแพลตฟอร์มนั้นๆและอย่าลืมเม้นเพื่อให้กำลังใจกันและกัน และก็ที่สำคัญพี่หมอจะได้รังสรรค์คลิปดูดวงมาให้กับท่านด้วยนะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะดูดวงในองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะ มีสติมีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง รวมถึงเอาแนวทางไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงและมีสติในการใช้ชีวิตนะจ๊ะอ่ะไปกันเลยดีกว่า ต่อค่ะดวงวันจันทร์ค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ เดือนมิถุนาได้แก่โป๊ะโอ้ my god The Tower เจ็ดถ้วย Queen Sword โอ้โห จะตัดสุดท้ายโป๊ะ โอ้โหต้องพูดคำว่า oh my god ใครเกิดวันจันทร์นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาด่วนๆๆเลยว่า พระคุ้มครอง บารมีพ่อแม่คุ้มครอง บารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองท่านเลย จำไว้นะ เดือนมิถุนาใครเกิดวันจันทร์ คุณจะต้องอยู่นิ่งๆ อยู่ซื่อๆ ห้ามกู้ค้ำประกันหรือห้ามช่วยใครเด็ดขาด รวมถึงจะมีคนมาหลอกท่านแบบมาลงทุนไหมเดี๋ยวอย่างน้อยเดี๋ยวได้กำไรมาปันผล 15 20 50 55% โอ้โห ยิ่งกว่าดอกเบี้ยธนาคารอีกนะจ๊ะแม่จ๋าห้ามเด็ดขาด ความโลภบังตา ความโลภทำให้ท่านเครียดและกังวล รวมถึงคุณจะได้ไพ่ The Tower คือคุณกำลังจะสูญเสียของรักหรือว่าคนที่คุณรัก และที่สำคัญใครที่มีเงินเก็บมาล้าน2ล้าน3ล้านระวังพี่มิตรดูดเงินออกด้วยนะจ๊ะ เพราะไพ่ subject ของคุณไปทิศทางขาลงแบบลงยิ่งยวด ยิ่งบางคนไม่ได้คิดดีทำดีปฏิบัติดีกฎของกรรมจะวิ่งเข้าหาแบบฟุบฟุบฟุบอย่างนี้เลย และรวมถึงคุณได้ไพ่ Queen Sword อะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นในที่ทำงาน มันจะดีดเปาะ แล้วเห็น ดีดเปาะ เชิญออก ดีดเปาะ โอ้โห บางคนเดินเชิญออก บางคนโดนให้ชดใช้ด้วยนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าใครเกิดวันจันทร์นะคะ signature รีบไปทำบุญแบบด่วนอะไรที่สมมุติ บวชพระ ฤดูร้อน บวชเณรฤดูร้อนได้ทำไปก่อนเลย รวมถึงให้คุณไปทำบุญถวายพระประจำวันเกิด หรือ ไปทำบุญเจอพระประจำวันเกิดท่านสวดมนต์ให้ได้มาก บอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้ และที่สำคัญสติสติ ห้ามเชื่อใครไม่ฉะนั้นหัวทิ่มแน่นอน ฟันตรงจ้า วันนี้พี่หมอก็ไปก่อนนะคะโหเจอแล้วเป็นกำลังใจให้เลยค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ค่ะ สู้ขาเลยค่ะ บ๊ายบาย